สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไง บ้านนี้ก็จะเป็นของน้องโดนัทนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ อืม นู่น เห็นอยู่นู่นหลังคาสีม่วงเลย อ่า เราตามไปดูกันเลยว่า หน้าตาจะน่ารักไหม โอเค นี่เหมือนบ้านขนมชั้นเลยนะคะ มีสามชั้นสามสีหรือเปล่า เออ อ่า นี่ชั้นแรกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอ้ย น่ารัก น่ารัก โอ้ สีสันสดใสมาก นี่ พี่ปอยังไม่เคยทำบ้านที่มันสีสันแบบอลังการแบบนี้เลยนะ เอ้ย ชอบชอบชอบ น่ารักดีนะ นี่ มีฝักบงฝักบัวด้วย น้ำพุสวยนะ เออ น้ำพุสวยนะก๊อปไว้ก่อน ก๊อปไว้ในหัวก่อน <laughs> คือบางทีพี่ปอก็ไม่รู้ว่าสร้างบ้านแต่ละหลังอาจจะต้องใช้อะไรบ้างไง เข้าใจปะ แบบ เฮ้ย ครั้งที่แล้วพี่ปอถามไปใช่ว่าว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเป เอ้ย เก่ง อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย เป เอามาทำเป็นนาฬิกาอะไรแบบเนี้ย เออ บางทีก็ไม่รู้ไง นี่ อันนี้ก็มาเป็นชั้นที่สองแล้วนะ เออ สร้างเก่งนะ สร้างเก่ง พี่ปอว่าอนาคตนี่คือแบบว่าสร้างได้แบบอลังการแน่นอน นี่เห็นป่ะ เก๋อยู่นะ เอ้ย โอเค น่ารักเนาะ นี่นี่นี่บ้านนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนหนึ่งสี สองสี โอ้โห แล้วก็สามสี เจ๋งมากๆเลยค่ะ ปะ เราไปดูหลังต่อไปกันนะคะ หลังต่อไปเป็นน้องอะไรอะ นิชา นิชนันหรือเปล่า ขอโทษนะ <laughs> อุ๊ย ใกล้แค่นี้เอง บ้านของน้องนิชนัน โอ้ย เลิศอยู่นะ ทางเข้าทางไหนเนี่ย เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน <laughs> เข้าทางไหนเอ่ย เข้าทางไหนเอ่ย เฮ้ย ก็น่ารักอยู่นะ เป็นดงเป็นโดมอะไรด้วยแบบนี้ ไปะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในซิว่าจะเลิศหรูอลังการหรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบไหน อืม ดูแล้วไม่ธรรมดาเหมือนกันนะหลังนี้ เข้าไปเลย เฮ้ย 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 โอเคอยู่นะ ทุกคน โอเคอยู่นะ นี่ คือจะสร้างแบบต่อเติมขึ้นมา อ่า เฮ้ย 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 เออ ก็ดีนะ ดีนะ ทุกคน ดี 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 หลังเนี้ยไม่เคยมีความคิดว่าจะต่อเติมเลยอะ แต่พี่ปอลองต่อเติมดูมันก็โอเคนะ เออ หลังนี้ดีอะ หลังนี้ดี หลังนี้ดี ความคิดดีอยู่นะ เออ เดี๋ยวขอยืมหลังนี้เอามา modify ใหม่ได้ไหมอะ <laughs> คือแบบว่าอยาก อยากลองแต่งหลังนี้อะ อืม ดูแล้วแบบชอบชอบชอบ อยากขอลองแต่งหลังนี้หน่อยนะ ใครเป็นเจ้าของ ขออนุญาตด้วยนะ เออ อยากเอามาลองแต่งดูอะ ว่าจะได้สไตล์ไหนนะ นี่เห็นป่ะ พอเห็นบ้านหลังนี้พี่ปอนึกละครสั้นได้หนึ่งเรื่องเลยจ้า เดี๋ยวฝากดูด้วยนะว่าพรุ่งนี้จะทำเป็นละครสั้นเรื่องอะไรบ้านหลังนี้นะ คือแบบเอ้ยพอเห็นปุ๊บรู้เลยอะแบบว่าจะต้องสร้างละครเรื่องอะไรอะอืม เหมือนร้านสองพี่น้องอะพี่ปอเอาเออ จะต้องสร้างเรื่องอะไรแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาเรื่องนี้มาทำเป็นละครสั้น เอฟ ซี นะจ๊ะ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยอ่ะ นี่ เออ นี่ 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 เห็นป่ะ เออ ละครสั้นต้องมาแล้วจ้าบ้านหลังนี้ ถ้าพี่ปอไปบ้านหลังไหนหรือพี่ปอเข้าไปใช่ไหม และพี่ปอจะแบบ คือความรู้สึกมันได้ว่าหลังเนี้ยควรจะเอามาทำละครสั้นเรื่องอะไรนะ โอเค พี่ปอเห็นแล้ว ว่าจะเอามาทำละครสั้นเรื่องอะไรนะ ขออนุญาตเจ้าของ บ้านหลังนี้ด้วยนะคะ ไป่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังอื่นต่อไป อุ๊ย มีโซฟาด้วย เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้นั่งดูบ้านตัวเองสวยๆชมวิว อุ๊ย ฉันสร้างสวยอย่างนี้ใช่ไหม โอเค น่ารัก หลังต่อไปกันเลยจ้า เออ น้องวาน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่น อ่า ไปดูซิว่าเป็นประมาณไหน อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คือ เอ่อ ยังไม่เห็นว่าเป็นอะไรนะ อ๋อ เป็นบ้าน พี่ปอ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปอขออ่านนิดนึง เป็นบ้านพักนักศึกษาอะไรแบบนี้ป่ะ บ้านพักนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย เอ้ย น่ารัก ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท อ่า ราคาถูกๆนะจ๊ะ ใครจะมาบ้านพักหลังนี้ก็ได้เลยนะ นี่ น้องไม่งกด้วยนะ ใครจะสามารถมาต่อเติมอะไรก็ได้ น้องไม่ว่านะจ๊ะ ใช่ไหม ตะกี้พี่ดูแล้วว่าใช่ เออ สร้างต่อไปนะคะ สักวันเราจะต้อง สวยระดับดาวล้านดวงแน่นอน พี่ปอเป็นกำลังใจให้นะคะ และหวังว่าพี่ปอก็จะได้ไอเดียจากน้องๆทุกคนที่ส่งมา แบบว่าพี่ปอเข้าไปบ้านหนูหน่อยไปดูบ้านหนูหน่อย คือแบบ เออ พี่ปอก็ได้ไอเดียเยอะเหมือนกัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังต่อไปเลยเราจะไปดู โอ้โห ลิ้นพันกันมากมาย เราจะไปดูนะคะว่าหลังต่อไปเป็นอย่างไร อ่า ตกแต่งบ้านสองชั้น โอเค เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย อุ๊ย น่ารักนะ นี่ เห็นป่ะ น้องๆมีความพยายามคือแบบว่าขอให้เราได้วาง ขอให้เราได้ลองเล่นนะ มันจะรู้เลยว่า เอ้ย ตกแต่งมันก็ไม่ได้ยากนะ เราเอามาวางไว้ เออ ตู้ตรงไหน โต๊ะไว้ตรงไหนดี อะไรแบบเนี้ย อ่า สักวันเราก็จะเก่งมาก พี่ปออยากเห็นน้องๆแบบว่าพัฒนานะ เพราะว่าเกมนี้พี่ปอชอบนะ เออ ยังเล่นอยู่เกมเดียว คือยังหาเกมที่มาทดแทนเกมนี้ยังไม่ได้นะจ๊ะ อืม ใครมีเกมอะไรดีๆก็ลองแนะนำมาด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่าเฮ้ยพี่ปอ เกมใหม่นี้มันสุดยอดมาก เออ นี่ เออ น่ารักดีนะ ต้นไม้อะ บ้านลูก เดี๋ยวบ้านมันจะ เห็นไหม นี่ลงมาข้างล่างก็จะเป็นสระว่ายนงว่ายน้ำมีลูกบงลูกบอลไม่ให้มันดูแบบโล่งๆ เออ ความคิดดีนะจ๊ะ เห็นปะ มีข้างคงข้างๆ แต่งให้มันสวยงาม แค่นี้ก็น่ารักแล้วเนาะ นี่เห็นไหมอ่ะ แต่งไปเรื่อยๆ มันก็จะดูดีเองนะจ๊ะ ลองวางกันดู ใครที่ยังไม่เคยลองสร้างพี่ปอว่าลองสร้างกันดูนะจ๊ะ อืม อาจจะแบบว่าเป็นนักออกแบบบ้านในอนาคตก็ได้ปะ หลังต่อไปกันเลยนะคะ พี่ปอคะ หนูใจ <laughs> หนูตั้งใจทำมากเลยค่ะ พี่ปอ โอเค เราตามไปดูกันเลย ตั้งใจทำมากคืออะไร เฮ้ย น่ารักดีนะ อ่ะอ่ะจริงๆ นี่ก็คือร้านขายแตงโม เอ้ย ดูมันธรรมดานะ แต่ในความไม่ธรรมดาคือเขาใส่รายละเอียดเข้าไปในที่แบบ เอ้ย โต๊ะ โต๊ะขายไอเนี้ยมันน่ารักดีนะ พี่ปอจะหมุนให้ดูนะ คือแบบเออ น่ารักอะ โต๊ะขายของอะ ที่ขายของอะ เออ น่ารักอะ อ่า ต่อไปเลยนะจ๊ะ นี่ อ่า มา อันนี้สร้างสองอย่างไปดูดิว่าเขาสร้างอะไรบ้าง รักพี่ปอ ช่อง Suksipsaam โอเค สร้างอะไรคะ เดี๋ยวเราตามไปดูซิ สร้างอะไรนะ โอเค เห็นแล้ว เป็นสะพานลอยนั่นเอง เย่ เก่งมากเลยค่ะ สร้างสะพานลอยได้ด้วย นี่ พี่ปอยังไม่เคยสร้างเลยนะคะ สะพานลอย เดี๋ยวพี่ปอจะต้องขอไปสร้างบ้างนะคะ <laughs> อีกแล้วพี่ปอพูดลิ้นพันกันอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ปอต้องขอไปสร้างบ้างนะคะ บ้างบ้าง อืม ต่อไปอีกนะคะ น้องสร้างไว้สองอย่างนั่นก็คือ ตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งเป็นอะไร เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยจ้า น้องสร้างอะไรนะ อ๋อ นี่เจอแล้ว เป็นร้านหมูกระทะนั่นเอง บุฟเฟ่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 ด้วย บุฟเฟ่เขียนผิดนิดนึงนะคะ ไปแก้หน่อยนะคะ นี่ พี่ปอเดาว่าน้องอาจจะเป็นเด็กน้อยมากๆเลยอ่ะ เออ อาจจะแบบประถมแน่นอน ประถมนี่แหละ เออ แน่นอน อ่ะ ใช่ไหมคะลูก ขยันนะ แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็รู้นะว่า เอ้ย ร้านหมูกระทะเขาต้องสร้างยังไงอะไรแบบเนี้ย เออ น้องเก่ง เนี่ยก็คือพี่ปอเคยสร้างนะสมัยก่อนแบบเนี้ย <laughs> นึกถึงอดีตของเราขึ้นมาทันทีเลย เห็นป่ะน้องเก่ง ตบมือให้น้องด้วยนะ น้องมีความพยายาม โอเค เดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปเลย น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ หลังสุดท้ายเป็นอะไรเราตามไปดูกันสิ หลังสุดท้ายเอาไอดีหนูไปนะคะ เป็นร้านคาเฟ่ เอ้ยไม่ใช่หลังสุดท้าย หลังรองสุดท้าย โอเค อันนี้ก็จะเป็นร้านแบบเก๋ๆนิดนึงกลางหุบ กลางหุบเขา พี่ปอวันนี้เป็นไรพูดจาแบบติดขัดเวอร์เออนั่นน่ะดิพูดแบบ เฮ้ย ขออันนี้ <laughs> นั่นดูดิพูดผิดอีกแล้วอะขออภัยด้วยจริงๆเออเหมือนแบบ เหมือนมีอะไรมาขัดขวางในการพูดของเรามากเลยวันนี้ <laughs> ขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคน ขออภัยด้วยจริงๆ บ้านหลังนี้น่ารักนะ เป็นคาเฟ่เก๋ๆ น้องเก่งมาก พี่ปอตบมือให้มันสวยจริงๆนะ ขอก๊อปความคิดไปนิดนึง เออ เก็บไว้ทำเป็นแบบร้านกาแฟชายเขาอะไรอย่างเงี้ย เออ น่ารักน่ารัก หลังต่อไปนี้เป็นหลังสุดท้ายแล้วน้องบอกว่าพี่ปอคะ บ้านหลังเนี้ยหนูต่อเติมเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะจ๊ะ อันนี้พี่ปอก็สร้างบ้านป่าไว้ให้น้องๆต่อเติมนะจ๊ะ นี่น้องเขาก็สร้างเสร็จแล้วนะคะ อ่า นี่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 อ่า เห็นปะก็จะมีเป็นเตียง มีเป็นผ้าม่าน โอเค นี่เห็นปะแล้วไปดูหลังข้างหลังซิว่าน้องสร้างอะไรเพิ่มเติม นี่ น้องสร้างเป็น เอ่อ เตียงเด็กนะคะ โอเคค่ะ ใครสร้างเสร็จแล้วก็บอกพี่ปอด้วยสำหรับพี่ปอสร้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าของพี่ปอสร้างเสร็จแล้วเป็นยังไงอ่าตบมือให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ มีความสามารถกันทุกคนเลยค่ะ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกับพี่ปอใหม่ อี พี ห้าจ้ะ เกือบไม่รอดและ อี พี ห้า <laughs> ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ รักนะทุกคน